เยี่ยม
เช็ดหน้านะคะ
นี่หมด
สระผมไหม
อย่า
ดึง
อืม
ดึง
<laughs> ยิ้มยิ้ม เก้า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 หน่อย น้องออกแล้วนะ กินลูกไม่สนนะคะ ยิ้ม
ยิ้ม
กินไม่สนนะลูก
อืม
ไม่น้องยังเก่งๆไม่ซนเลยเนี่ยเห็นไหม ของแล้วนะลูก
น้องเจีย
โอ้แม่พาปองปองนะ
แม่ไปวงบงนะ
แม่พาหนูไปปองปองสนุกสนุกเลยนะ
นะนุ่งหนู
ปองปองสนุกสนุกเลยนะ โอ้โห เห็นไหมสนุกสนุกเลย
อาปูนะ อาปูนะ อาปู
บูบูด้วยนะ
มันจิ้มเจอ
เจ๊ถือบูบูไว้
ดู ไว้นะ ดู นะ
เก่งๆเลย เดี๋ยวนี้อาบน้ำไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ นั่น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  นั่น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  ความแล้วนะ
หน่อยแล้ว ไอ้นายมาว่า มา
เดี๋ยวมาถูบูบูให้น้องก่อน
ไอ้บนไอ้น้องโดนนะ
ขึ้นแล้วนะ กิมจิไม่เอาลูก
วางนี้ วางนี้ แล้ว
กินแล้วหนาวหนาวแล้วนะ กิมเอาไปทิ้งให้น้องสิ อ่ะเร็วเจ๊คนเก่งเอาไปทิ้งให้น้องสิ
ไม่เวิร์ก
โอ้ ยหนาวเลย หนาวเลย โอ้ยห่อไว้ห่อไว้มันหนาว โอ้ยห่อไว้ห่อไว้มันหนาว เอาจุ่มล้างหน้าด้วย เอาน้ำล้างก้นน้องมาล้างหน้าเหรอ ไปกันเถอะ